มาลุ่นของแท้พี่น้องหลังนี้ดินตามๆเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งซาๆเด้อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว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 โอ้พี่น้องเบิ่ง โอ้โอ้โอ้ พี่น้องโอ้โอ้
น้ำน้ำก็เป็นอะไร
โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ยใหญ่แท้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว หลุดลงกันหลุดลงกันค่อยๆพี่น้องค่อยๆโอ้ โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพามาลงทงนะพี่น้องลงทงนี่ พามาใส่เบ็ดครับ พอดีเหยื่อทากมาหอดพอดีครับพี่น้อง เหยื่อทากเดี๋ยวผมจะแก้พี่น้องในเบิ้งครับเอา บ่จีบกันเลย ผมสั่งมาจากบุรีรัมย์ผึ่งมหอดครับ อันนี้ธงนี่คือธงอยู่อำเภอราศีสไลเด้อพี่น้องอำเภอศรี อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยังอยู่สดๆเลย นี่พี่น้อง ทากสดๆครับ ทากลิ้นหมาสดๆเลย เนี่ย มาลงไม้ครับไม้ไม้ในตำนานครับไม้เป็นธง ธงไงครับอยู่อำเภอราศีสไลไป ไปทั้งพี่กับฟังมูล ไปทั้งพี่กับฟังมูลครับ ผมใจพี่น้องในเบิง
ถากลิ้นมาเนาะ
ไปนี่กับมูลครับ มูล แม่น้ำมูลครับไปนี่แม่น้ำมูล อันนี้น้องกระเหลืองครับที่ผมสี่อยู่ แต่ผมจะพาพี่น้องมาใส่นี่น้องน้องน้องนี่ก่อน น้องนี่คือน้องตะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปใส่น้องตะครับตอนนี้กำลังสี่โมงกว่า แดดยังร้อนอยู่พี่น้อง เพราะว่าน้องนี่นี่น้ำจะท่วมน้ำแกงท่วมครับพี่น้อง ปลาจะไหลอยู่เพราะว่าคนบกล้าลงตึกแห เพราะหยังปิงหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ่นน้ำกันพร้อมๆกันครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสภาพน้อง นี่ครับสภาพน้องน้ำครับ ปีนี้ผมระบ่ได้ดักกุ้งครับพี่น้องกุ้งหลายได้น้องนี่ก็ได้ กุ้งหลายครับ แต่ผมจะมาใส่เบ็ด ครับปีนี้มาใส่เบ็ด โอ้ปลาบ่อน เสี่ยวเลยพี่น้องคน เดี๋ยวผมจะใส่พี่น้องในเบิ้งกันจักสองสามหลังก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเหยื่อทากผมจะขอไอ้เบิ้งขอกลางโตเลยครับ นี่ครับเหยื่อทากมาห่อแล้วครับใส่เลยครับ คำ ถึงเลย
เขาเอิ้นน้องหยังนี่อ้าย
น้องตะ น้องนี่เขาเอิ้นน้องตะเด้อพี่น้อง น้องนี่เขาเอิ้นน้องตะครับแล้วแล้วครับหลังหนึ่งใส่ง่ายครับ หลังที่สอง ขอเลยพี่น้อง นี่ครับถีบลงเลย ง่ายๆครับ ถีบลงเลยพี่น้อง เดี๋ยวยาวไปนิดหน่อยนึง นี่ครับสองหลังแล้ว หลังที่สามพี่น้อง นี่ครับ อยู่เลยครับ นี่ละปลาใหญ่ละ หกหกละ โอ้บอนเที่ยวเลยปลาอะไร มามาลูกมา โอเคครับพี่น้องผมไปใส่พี่น้องในเบื้องซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวมาพอกัน ตอนยามครับพี่น้องมื้อเช้าพอกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอน ตีสี่กว่าๆครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามเบ็ดครับ อยู่ทง เป็นยังไงเดี๋ยวคอยมาหลุนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะมันบ่ครับ ไปกันกันครับพี่น้อง แรกครับพี่น้อง แรก โอ้หลอนเสยวะ หลอนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ หลุนกันต่อครับพี่น้อง หลังหาครับพี่น้อง ยังเงียบอยู่ครับ หลังหายังเงียบอยู่ พี่น้องเอ้ยยามเบ็ดจนหอดเครื่องน้องนะครับ ว่าแต่บ่ถือพี่น้องหลังนี่ ถือปลาดุกครับนี่ ใต้พี่น้องได้เบิ่งกัน ใต้ซ้ำ นี่ครับ ปลาดุก ถือที่หัวคำเนี่ยคือ ปลาบอดว่าเขาตกแตกพี่น้องเอ้ย บอกกินเบ็ดให้ ปลาหลายผดบอกกินเบ็ด แต้มแรกเหลืองหุยเลยพี่น้อง ไป เอ้ย พี่น้องเอ้ย หลุมกันต่อครับพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ยใหญ่อ้วน เหลืองหุยเลยพี่น้องเอ้ย แต้มแรกครับแห้งมัน เบ็ดยังอยู่ประมาณยี่สิบหลังพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับ พี่น้องหลังนี้ถือครับพี่น้อง หลังนี้ถือครับพี่น้องมีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว เอาโอ้โห ใส่ปน ใส่ปนกันยังดีพี่น้องเอ้ยสมองนี่เอาเบิด ค่อยปลดค่อยปลด ค่อยปลดพี่น้องเอ้ย ฮะดึงมาโดด อ่ามาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วเตรียมสองครับไปขึ้นโคก เตรียมสองขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ปนครับดึงมาโดด ไป นี่ครับ ใส่ปน มันหมานครับพี่น้องเตรียมสอง ว่าแต่สีเหี่ยวครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับ ครับพี่น้องว่าแต่บ่ถือ ลุ้นกันครับ พี่น้องได้เบิ่งกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องหาตัวมันก่อน เอาอยู่ใส่ ติดดึงมาถือ ถือไว้ถือไว้เออ ถือไป ดึงมันใส่พี่น้อง ใส่เบ็ดยำแหลกมันแห้ง ได้ตัวหนึ่งก็ สิยากเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ามาแล้วก็เตรียมสองมาแล้วเตรียมสองมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ งาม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 ครับงาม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  งามงามพี่น้องเอ้ยไป โอ้ตัวนี้งามอยู่พี่น้องมา โคก โอ้พี่น้องลุยน้ำอยู่ขาอ่อน แต่มีงามอยู่พี่น้อง สุดยอด เอาละ ต้มแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมนี่ โอเคครับ ไปลุ้นต่อพี่น้องการเริ่มเจียงแล้วครับพี่น้อง เริ่มเจียงแล้วครับ หลังนี้มีรุ่นครับพี่น้อง หลังนี้มีรุ่นครับ ยินเสียงดินอยู่พี่น้อง ได้ละ ได้ละ พูดครับพี่น้องโอ้หาเบ็ดแต่ของพูด เดี๋ยวเด้อพี่น้องนี่โฟม นี่โฟมครับพี่น้องเดี๋ยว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 ไล่ไปหาปลาก่อน เดี๋ยวไล่ไปหาปลาก่อน นี่ครับโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวหาสายก่อน เดี๋ยวหาสายก่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ของไงพี่น้องของไง เดี๋ยวของไงเดี๋ยวปลาสร้างถือไปก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยมันดิ่นก่อน ไปไปไป ค่อยไปค่อยไปค่อยไป ไปดึงไปโหลดดึงไปโหลด ดึงไปโหลด ไป ไปไป
ข้างใน
ไป
โอ้
ไป นี่แหละนี่แหละพี่น้องเอ้ยคุมแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วไปไปหอดโคกก่อน คอยมาเป็นของเรา ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็ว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  เออ พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ ไปยกโซ่นี่ เอ
ถือว่าเขาเป่าครับพี่น้อง
อ
แต่บ่เป่าสนิเป่าสำใด
นี่แหละ โอ้ยโล่ครับ
เขาเขาสัญญาสัญญาเลย
โล่แล้วโล่บ่
โล
โล่ตัวนี้โล่แท้ตัวมีโล่ครับตัวนี้งาม งามครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับยังอยู่ มาลุ้นของแท้พี่น้องล้างนี่ดินตามๆเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งซาๆเด้อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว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 โอ้พี่น้องเบิ่ง โอ้โอ้โอ้ พี่น้องโอ้โอ้
น้ำน้ำก็เป็นอะไร
โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ยใหญ่แท้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว หลุดน้ำกันหลุดน้ำกันค่อยๆพี่น้องค่อยๆโอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วพี่น้องเฮ็ดแล้วถ้าเฮ็ดแล้วพี่น้อง มาบ่สั่ง บ่สั่งถือกล้องเอาถือกล้องถือกล้อง อ่าถือกล้อง เดี๋ยวผมจับเอง ถือกล้องด้วยบ่สั่งเลย มันไปแล้วบ่เงียบโอ้ยัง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  ถือกล้องเด้อ เดี๋ยวขอจะลงมือเองตัวนี้ เออพี่น้องเอ้ย อ่ะถือกล้องมามานี่ถือกล้องมานี่ พี่น้องได้เบิ่ง
จะซาแน่ให้ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน
โอ้โอ้โอ้พี่น้องโอ้สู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 ้ สู้พี่น้องเออโอ้้ยของแท้พี่น้องของใหญ่มาแล้ว
ปลาหยังโอ ปลาหยัง
มามาถือกล้องมาพี่น้องได้เบิ่งมามามา
ปลาคอใหญ่เลย
มา มากินโคกกินโคกโอ้ มามามา
ย้อนขึ้นได้ย้อนขึ้นย้อนขึ้น
เออ
ขึ้นโคกจะเป็นของน้าเฮาเออสิใครนี่
เออ เออ พี่น้องเฮ้ย เอ้ยตัวนี้โล โลอีกแล้วพี่น้องมา นี่ครับพี่น้อง
ประมาณโลครึ่ง
ตัวนี้โลกลัว
เออ
มาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
สี่สมสมราคาคุยอยู่
นี่แหละครับโลกลัวครับพี่น้อง เออยังอยู่ครับพี่น้องเก็บต่อครับ เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันยังอยู่ครับพี่น้องเบ็ดยังหลายเติบอยู่ แจ้งแล้วพี่น้องแจ้งแล้วครับ แจ้งแล้วบรรยากาศอยู่ธงครับธง ธงบาทผมครับอยู่อำเภอราศีสไลเด้อพี่น้อง ธงอำเภอราศีสไล เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ครับพี่น้องเศร้าแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา ร่วมยอดโอ้ยพี่น้องเอ้ยไปถืออยู่หม่องเดียวครับหม่องทางควายลง ทางควายลงไปกินน้ำครับพี่น้อง ร่วมยอดครับมื้อนี้ ใส่โล่ สองโตครับ เออเหยื่อทากลิ้นหมาครับพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องซ้ำ ได้ซ้ำนี่ถือว่าหมานแห้งครับพี่น้องย่ำแรง ป๊าดจังเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ฝากติดตามคือเก่าครับพี่น้องติดตามกดแชร์กดไลค์ให้บ่าวปูทอง อีสานคักคัก Channel นะครับมันๆครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสิพาไปลงใส่อีกรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามครับ นี่ครับ เออ สองโลกว่าครับมื้อนี้ บ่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 พลาดเป้าครับพี่น้องโอเคครับนี่ครับสภาพ ไม้ที่ใส่เรียบร้อยนะครับ ปลาหลายครับพี่น้อง วัดเขาตกแตกเลยครับเดี๋ยวขอโตกลับบ้านครับพี่น้อง ร่วมยอด ใส่โล่สองโตครับพี่น้องเช้านี้ที่ศรีสะเกษครับ กลับบ้านครับพี่น้อง มันๆครับมื้อนี้ได้สองโลกว่า ได้ตัวละโลสองโตครับแล้วก็ ตัวน้อยสามสี่ตัวหมานแล้วครับพี่น้องเหยื่อทากลิ้นมาด้วยครับพี่น้อง คลิปหน้าพบกันไหมครับ เช้านี้ที่ศรีสะเกษครับ